ผมนายภาณุภัสส์ ทองปพนสินธุ์ นักเรียนโรงเรียนคีรีมาศพิทยาคม ผู้เข้าประกวดระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เห็นรอเรียมเนืองน้อย ใจเอง รอระยำโยงเยง แย่งร้าง รอเอ่ยจากโรงเกรง ไปเท่า ใดนา จากจำเนียนนุชร้าง ร่างไร ราวรอ ถึงวัดตองปุงเข้า ขอ พร เห็นแต่เรือหมู่มอน แม่ค้า พี่ดำลำไหลคอน เรือแร่ หน้าบ่มีหมดหน้า ดุดหน้า นวลพระจง